สวัสดีครับ ร้าน Power Intown คลิปนี้นะครับ ก็มาดูเบรกเกอร์ตัดไฟตกไฟเกิน ไฟกระชาก ที่เป็น เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ลักษณะตัวเครื่องตัวรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างล่างจะมีปุ่มเซต ปุ่มปรับขึ้น ปุ่มปรับลง แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ไฟก็จะมีทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ โวลต์เกิน โวลต์ไม่เกินนะครับ แอมป์เกิน แล้วก็ไฟแสดงสถานะว่าเบรกเกอร์ทำงานอยู่ ข้างบนแสดงโวลต์ ข้างล่างแสดงแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอ วี พี หกสาม ข้างบนเป็นฝั่ง Input สกรูไขนะครับ เราก็เป็นหนีบสายไฟหรือว่าจะหนีบหางปลาก็ได้นะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เป็น out ด้านข้างเรียบ ด้านนี้เรียบ ด้านหลังเป็นที่ล็อกรางปีกนกหรือรางรีเลย์นะครับ ก็รางแบบนี้ ใส่เข้ามา แล้วก็กดล็อกแบบนี้ จะเป็นลักษณะการติดตั้งแบบนี้ เวลาปลดก็ดึงข้างล่าง แล้วก็ปลด ในการใช้งานนะครับ ถ้าไฟตัวนี้ติดคำว่า power คือ breaker on อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟเสียบให้ดู แต่ว่าเราจะไม่เสียบตลอด เพราะว่าบางทีมันจะกวนนะครับ จะกวนวิดีโอ อ่ะ ถ้าเราหลอดไฟเสียบนะครับนี่ ถ้า on ถ้าเราปิดเป็น off นะครับ ไฟไม่ติด ไฟ power ตัวนี้ไม่ติดก็คือไฟไม่จ่ายอยู่นะครับ ถ้าไฟจ่ายอยู่ก็จะขึ้นสีเขียว อ่ะ การใช้งานนะครับ ด้านบนจะแสดงโวลต์ของแรงดันไฟฟ้าที่มาจากไฟบ้านหรือจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นการแสดงแอมป์ที่กระแสวิ่งผ่านขณะนั้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ข้างบนแรงดันโวลต์มันต้องมาอยู่แล้ว แต่แอมป์เรายังไม่ได้ต่อโหลดเลยขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้ ถ้าเราเสียบ อุปกรณ์เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะขึ้นว่าตอนนี้ใช้กี่แอมป์ หนึ่งจุดห้า แอมป์แบบนี้ ดึงออกก็เป็นศูนย์นะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูปุ่มนี้ เปิดปิดไม่มีอะไรนะครับ กดปิดก็คือดับทั้งหมด กดเปิดก็คือติดแล้วไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ถ้าจะเข้าไปตั้งค่าให้กดคำว่าเซตตัวนี้ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที กดค้างไว้นะครับ หน้าจอก็จะตัดเข้าเป็น พี หนึ่ง แล้วก็ สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้คือแรงดันเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะลดแรงดันเกินให้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็กดเซตอีกหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ก็คือแรงดันต่ำว่าไม่อยากให้โวลต์ตกเท่าไหร่ให้มันตัดไปเลย อ่า ผมขอตั้งไว้ที่ สองร้อย ถ้วน ก็คือต่ำสองร้อย สูง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่ง ตัวนี้คือค่าแอมป์นะครับ ต้องการให้ตัดที่กี่แอมป์ พี สี่ นะครับ คือโหมด delay คือการหน่วงเวลาการจ่ายไฟ โดยนับตั้งแต่การเปิดเครื่องนะครับ มีหน่วยเป็นวินาที ตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามร้อย วินาที พี ห้า คือการหน่วงเวลาการจ่ายไฟ โดยนับตั้งแต่ไฟตก ไฟเกิน มีหน่วยวินาทีเช่นกันครับ ตั้งได้ตั้งแต่ ห้าถึงสามร้อย วินาที พี หก คือการหน่วงเวลาการรีสตาร์ทเครื่อง โดยนับตั้งแต่แอมป์เกินนะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีเช่นเดิม ตั้งได้ตั้งแต่ สามสิบถึงสามร้อย วินาที อันเนี้ยพอรีสตาร์ทก็จะไปเริ่มหน่วงเวลาจาก พี สี่ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นการเปิดเครื่องใหม่ อ่า แล้วก็กดเซตอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการบันทึกนะครับ แบบนี้ ถ้ากด recheck ก็กดเซตอีกหนึ่งที ว่าเราตั้งอะไรไปบ้างนะครับ กดเซตหนึ่งที พี หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ พี สอง สองร้อย พี สาม ผมตั้งไว้ที่ สอง แอมป์ พี สี่ ตั้งไว้ที่ หกสิบ วินาที พี ห้า ตั้งไว้ที่ ห้า วินาที พี หก ตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาที อ่า แล้วมาดูการใช้งานกันนะครับ กรณีแรกก่อนไฟตก อันนี้บ่อยมากกับทุกคน ผมตั้งไว้ที่เมื่อกี้ตั้งไว้ที่ สองร้อย นะครับ ดูสังเกตตัว power ตัวนี้ ตอนนี้ปล่อยไฟอยู่ ผมจะหรี่ไฟลงให้ต่ำกว่า สองร้อย พอต่ำกว่า สองร้อย นะครับ เนี่ย เครื่องก็จะเข้ามาอยู่ในโหมดว่าโวลต์มันต่ำกว่า สองร้อย ไม่ทำงาน ไม่ปล่อยไฟให้ออกไปทำงานเลยนะครับ ก็รอจนกว่าไฟจะสูงกว่า สองร้อย ขึ้นไป พอเลย สองร้อย ขึ้นไปสักนิดนึงให้วงจรทำงาน อ่า ห้า วินาทีก็จะดีดกลับมาที่ on power ก็จะดีด อันนี้กรณีไฟตก คราวนี้กรณีไฟเกินนะครับ เหมือนเดิมตอนนี้อยู่ สองร้อยสิบสาม นะครับ ผมก็จะเร่งขึ้นไปให้เกินกว่าที่เราตั้งไว้คือ สองร้อยสี่สิบ นี่ พอเกินปั๊บก็ตัดนะครับ แล้วก็พอไฟหรี่ลงมาอยู่ในเลนส์ที่ทำงานได้ดี ห้า วินาทีเครื่องก็จะตัดมาทำงานต่อนะครับ เป็นแบบนี้ อ่า อันนี้ผ่านไปนะครับ ไฟตก ไฟเกิน คราวนี้เรามาดูแอมป์เกินบ้างนะครับ ก็กลับมารีเช็คกันก่อนนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าแอมป์นะครับ ไว้อยู่ที่ สาม แอมป์ อันนี้ตั้งใหม่นะครับ อยู่ที่ สาม แอมป์ แล้วก็มาดู delay time ของแอมป์ ก็คือ พี หก อยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ อ่า แล้วเราก็มาดูว่าเราจะใช้แอมป์ให้เกินนะครับ ผมก็จะเอาโหลดเสียบเข้าไปที่ด้านล่างนะครับ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ เนี่ยกระโดดไปสี่แอมป์ นะฮะสักพักเครื่องตัดว่าแอมป์เกิน จากตรงนี้จะนับไปอีกสามสิบวินาทีแล้วเครื่องจะรีสตาร์ทตัวเอง ผมดึงออกนะครับ อันนี้กรณีแอมป์เกินทิ้งไว้ สามสิบวินาที หน้าจอจะดับหนึ่งครั้งแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะเข้าโหมด ที่เรา delay time ตอนแรกไว้นะครับ ว่าเรา delay time ไว้กี่นาทีจนกว่าไฟจะนี่ restart นะครับ แล้วก็จะเข้ามาโหมด delay time ตัวแรกที่เราตั้งไว้ ขณะตรงนี้เราไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลยนะครับ กดปิดก็ไม่ได้ นะครับ กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ จนกว่าจะเข้าโหมดปกติก่อน พอผ่าน หกสิบ วินาทีนะครับ เครื่องก็จะพร้อมทำงาน เป็นไปได้ตั้ง สามร้อย เลยนะครับ สามร้อย คือ ห้า นาที ตัวนี้ถ้ากดค้างไว้แล้วมันก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือให้มัน delay ไปเลย จนกว่าไฟเราจะนิ่งเนี่ยทุกค่าเลยนะครับ delay time เนี่ย ไฟนิ่งเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากัน อันนี้คือค่ามาตรฐานจากโรงงานนะครับ ก็จะ เซตแบบนี้ เดี๋ยวผมกดไล่ให้ดูทีละตัวเลยนะครับ ก็กดเซตค้างไว้ พี หนึ่ง นะครับ ตั้งไว้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี สอง นะครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี สาม ตั้งไว้ที่ หกสิบสาม แอมป์ พี สี่ ตั้งไว้ที่ ห้า วินาที พี ห้า ตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาที พี หก ตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาที อันนี้คือค่าจากโรงงานทั้งหมดนะครับ กดอีกทีก็ออก สนใจสั่งซื้อสินค้า search คำว่า Power Intown ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerintown ดอท คอม มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท พาวเวอร์ จุด อินทาวน์ สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง